ค่ะ เรียนเชิญเด็กนักเรียนนะคะเด็กนักเรียนผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านบนเวทีค่ะ Yeah, you you stand you ปี้ปี้คุมบนเวทีนะ เราจะเป็นผู้คุม ต่อไปจะเป็นการแสดงชุดสุดท้ายนะคะ เป็นชุด The King in the Fairy Tale นะคะ ก็ในขณะ เวลาที่เวลาที่เวลาที่เราเราโชว์เด็กๆโชว์บนเวทีเราร้องเพลงกันบนเวทีนะคะ เรียนเชิญ ทุกท่านนะคะ เปิดเปิดไฟฉายค่ะ เปิดไฟฉายนะคะแล้วโบกไปมานะคะ พร้อมไปกับการร้องเพลงการแสดงของเรานะคะ แบบนี้นะคะ ขอให้ใช้ไฟฉายในมือถือนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวขอเวลา set up ประมาณ ห้า นาทีค่ะ อ่ะ อันนี้ไมโครโฟน ปี้